ปัญหาหนี้สินปัญหาหนี้ครัวเรือน
ครับ
ซึ่งในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหนี้ครัวเรือนขึ้นต่อ GDP ขึ้นไปจาก 76% มาเป็น 91.2 ซึ่งถือเป็น
ครับ
top 20 ของโลก ซึ่งถือว่าสูงมาก เราต้องมีการลดตรงนี้ลงไปให้ได้ ลดมี 2 อย่างคือลดหนี้
ครับ
กับเพิ่มรายได้
ครับ
เราทำทั้งสองทาง เรื่องการลดหนี้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยทางสถาบันการเงินของประเทศไทยเนี่ยถูกกำกับโดยธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่แล้ว
ครับ
นะครับตรงนี้ก็มีการช่วยกันบริหารจัดการ มีการทำงานใกล้ชิดกับทางท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย กับทางธนาคารพาณิชย์ทั้งหลาย นะครับ แต่ปัญหาใหญ่กว่านั้นก็คือหนี้นอกระบบ
ครับ
ที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆ ที่เวลา ทุกพรรคการเมืองไปหาเสียงเนี่ยเราจะได้ถูก feedback มาตลอดเวลาเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก
อืม
เป็นเรื่องที่ทำมาก็ใช้หนี้ไม่หมด
ครับใช้ได้ดอกเบี้ยอย่างเดียว
ใช่ไหมครับบางคนใช้แต่ดอกเบี้ยอย่างเดียวดอกเบี้ยเนี่ยจริงๆแล้ว
ครับ
ทางการมีกำหนดมาตรฐานไว้ชัดเจน
ครับ
แต่ว่าหนี้นอกระบบเนี่ยเขาใช้กันแบบโหดมากอะ
ครับ
10%ต่อเดือนเนี่ยซึ่ง ปีนึงก็เกินเงินต้นไปละ
อืม
ใช่ไหมครับที่ผมประกาศไปเมื่อต้นปีอะที่บอกว่าเราจะมีการ ไม่ใช่ต้นปีเมื่อปลายที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เรื่องของการที่จะใช้หน่วยงานความมั่นคงเข้ามาช่วยเหลือกันนะครับจะเป็นนายอำเภอผู้กำกับ แล้วก็เจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังนะครับเรียกเจ้าหนี้กับลูกหนี้มาแล้วก็มาคุยกันว่าเฮ้ยเป็นหนี้อยู่10,000เนี่ย ตลอด2 ปีที่ผ่านมาจ่ายไป30,000แล้วเนี่ย มันเป็นไปได้งั้นได้ยังไงเพราะคุณใช้ดอกอัตราดอกเบี้ยมันแพงใช่ไหม
ครับ อืม
ใช่ไหมเลิกเถอะยกเลิกหนี้ไปจบ
ครับ
ต้องใช้วิธีการนี้ นะครับซึ่งเราจะมีการ launch แคมเปญนี้ออกไป
ครับ
นะครับภายในก่อนสิ้นปีเนี่ยมีแน่นอน
อืม
นะครับตรงนี้เป็นการเรื่องของหนี้นอกระบบปัญหาหนี้ครัวเรือน
ครับ